สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังคุยกับสแกมเมอร์อยู่นะคะ สังเกตได้แบบนี้ หลายคนบอกว่าสแกมเมอร์คืออะไรคะโค้ชชะเอม สแกมเมอร์ก็คือคนที่เข้ามาหลอกลวงคุณนะคะ เอามาหลอกเอาเงินคุณนั่นแหละ พูดง่ายๆคือนักต้มตุ๋นง่ายๆ ดีๆ นี่เอง แต่เป็นนักต้มตุ๋นข้ามชาตินะคะ ไม่ใช่คนไทย เป็นต่างชาติที่รวมหัวกับคนไทยบางกลุ่ม เพื่อที่จะหลอกคุณ หลอกเอาเงินคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือแบล็กเมลหรืออะไรต่างๆ ในเรื่องของลงทุนก็แล้วแต่นะคะ เรามาดูเลยว่ามันจะมีลักษณะยังไงบ้าง ข้อแรกเลยค่ะ ใช้รูปที่ดึงดูดใจ อันนี้จะใช้ในกลุ่มของผู้หญิงที่เข้าไปหาคู่ในเว็บเดทหาคู่ หรือแม้กระทั่งคนโสด ที่สามีอาจจะเสียชีวิตเป็นม่ายอยู่บ้านเนาะคนเดียวกำลังมองหาคนรู้ใจ หรือบางคนก็ไม่ได้มองหาคนรู้ใจอะไรหรอก เล่น Facebook อยู่ดีๆ ฉันก็อยู่คนเดียวมานาน ดันเจอหนุ่มหล่อนะคะ ใช้รูปที่ดึงดูดใจมาชอบ ก็เลยเผลอไปกับเขา อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ จะมีในลักษณะแบบนี้ ข้อที่ 2 คือ พอเผลอไปกับเขาแล้วนะ ไม่ยอมเปิดกล้องกับคุณ เพราะคุณอาจจะไม่ได้เก่งภาษา บางคนพื้นฐานไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว พอเปิดกล้องไม่รู้ว่าจะพูดยังไง กลัวพูดผิดนะคะ กลัวพูดไม่ได้ ก็เลยไม่กล้าเปิดกล้อง อันนี้สแกมเมอร์ชอบมาก หรือบางคนพอพูดได้นะคะ สแกมเมอร์มันก็ใช้ภาษาอังกฤษในการคุยกับคุณอยู่ แล้วก็อาจจะมีแค่โทรมาหาคุณแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้นะ สเต็ปถัดไปข้อที่ 3 ค่ะ เสนอการช่วยเหลือในเรื่องของเงิน ซึ่งเขาเสนอช่วยคุณนะ มีปัญหาอะไรไหม พี่จะช่วย ผมจะช่วยคุณ ผมจะมาซื้อบ้านซื้อคอนโดแถวกรุงเทพ คุณพอจะรู้จักใครที่ให้เช่าหรือขายคอนโดไหม ไปสำรวจให้หน่อยได้ไหม อันนี้ต้องเอ๊ะแล้วนะ เฮ้ อะไรวะเนี่ย อยู่ๆจะไปให้เราเดินหาคอนโด มีหลายคนไปนะคะ มาปรึกษาโค้ชชะเอม มีหลายคนไปสำรวจคอนโดและเรียบร้อย ว่าเอ๊ะ มีคอนโดตรงนี้นะ แถวสุขุมวิทนะ ราคาเท่าไหร่ ผมอยากได้สักประมาณ 10 ล้านขึ้น เอ้ย ทำมาเป็นคุย <laughs> ทำมาเป็นคุยแบบเยอะแยะ อยากได้ 10 ล้านขึ้น คุณก็ไปติดต่อ คือความจริงเข้าใจไหมว่าเขาหลอกคุณนะคะ ทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่า อ่ะ ติดต่อเอาคอนโดอันนี้แหละ คุณไปเจรจากับเขาได้เลย เดี๋ยวฉันจะส่งเงินมาให้เธอทางเครื่องบินแบบเร่งด่วน เริ่มมีแผนมาแล้วนะคะ ทีนี้ก็พอเงินมาถึงปุ๊บ เป็นตุเป็นตะนะคะ ส่งมาเป็นแบบ 100 ล้านนะ ก็มีมาแล้วนะคะ แล้วก็ให้คุณมาเอาเงิน พอมาเอาเงินปุ๊บ มีเจ้าหน้าที่โทรมาหาคุณเนี่ย เงินมูลค่า 100 ล้านจากมิสเตอร์จอห์นหรืออะไรก็ว่าไป ดดๆๆนะคะ ส่งมาให้คุณ คุณจะต้องมีค่าเสียภาษีเพื่อรับเงินเท่าไหร่ล่ะ 100,000 200,000 ก็ว่าไป จากนั้นไอ้นั่นก็บอกว่า หุย ฉันไม่แน่ใจ ฉันลืมไปเลยว่ามันจะต้องติดแบบนี้ คุณน่ะรีบ คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม คุณพอมีเงินไหม ไม่มีก็ไปยืมคนนั้นคนนี้เพื่อที่จะเอาเงินมา ฉันน่ะอยากซื้อคอนโด เพราะว่าเงินที่ฉันส่งไปให้มันมูลค่า100 กว่าล้าน คุณสามารถเอาตรงนั้นได้เลย แล้วคุณซื้อคอนโดให้ฉัน คุณสามารถเอาเป็นแบบเป็น 10 ล้าน 20 ล้านก็ได้ ฉันจะให้คุณ แต่คุณช่วยจ่าย200,000ให้ฉันก่อนได้ไหม เกิดความโลภบังตา จ่ายค่ะ มีคนทำไปแล้วนะ จริงๆ เยอะด้วยนะคะ เข้ามาปรึกษาโค้ชเชมเยอะด้วย ก็จ่ายไปนะคะ เพราะอะไรเขาเร่งด่วนนะ ข้อ step ถัดไปคือเร่งด่วนนะคะ จากนั้นคืออะไร มีการปลอมแปลงใบรับรอง ทำเป็นกระบวนการทำให้คุณเชื่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวีซ่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตั๋วเครื่องบินกรมศุลกากรนะคะ อะไรต่างๆที่เขาปลอมแปลงอ่ะปลอมแปลงใบรับรองอะไรต่างๆอ่ะนะคะ ถ้าเจอลักษณะแบบนี้นะ อย่าเอาตัวเองเข้ามาเสี่ยง แล้วเราลองนึกถึงใช้จิตวิทยามันสมองของเรา คนบ้าอะไรจะส่งเงินมาเป็นร้อยล้าน คุณสามารถไว้ใจเขาได้มากน้อยแค่ไหน ทั้งที่ไม่เคยเจอตัวกันเป็นๆในชีวิต ขนาดเพื่อนเนี่ย เจอกันทุกวันเนี่ย ขอยืมเงินกับคุณน่ะ ยังยากเลย คุณยังไม่ไว้ใจเลยว่าให้มันยืมไปมันจะคืนใช่ไหม เข้าใจไหมคะ แล้วนับภาษาอะไรกับร้อยล้าน100 กว่าล้านอะใครจะบ้าที่ไหนเอามาให้คุณ คุณต้องมีแบบสตินะคะ คิดวิเคราะห์ อันนี้แหละคือกลยุทธ์ที่สแกมเมอร์มักจะหลอกง่ายๆ โค้ชถึงบอกว่าบางคนวันหนึ่งเสียไป500,000ง่ายมากนะคะ ง่ายมากๆเลย ดังนั้นนะคะ เราต้องดูแลตัวเองให้ดีโดยการหาความรู้เยอะๆ ถามว่าจะเจอคนดีไหม มันเจอแต่คุณต้องฉลาด เข้าใจไหม คุณต้องฉลาดเลือก ถ้าคุณไม่ฉลาดเลือกคุณจะติดกับดักทันทีนะคะ คนดีๆก็มีเยอะ คนรวยๆมีเยอะค่ะ หนุ่มต่างชาติ เพียงแต่อันดับแรกคือคุณต้องเติมความรู้ให้ตัวเองก่อน วิเคราะห์คนให้เก่งก่อนนะคะ คุณจะได้เจอคนเหล่านั้น แต่ถ้าเราวิเคราะห์ไม่เก่ง เราก็จะได้เจอเหมือนสถานการณ์ที่โค้ชเอมเล่าให้คุณฟังนี่แหละ คุณจะต้องจ่ายหมดกี่สิบล้านคุณถึงจะมีแฟนฝรั่งอะทั้งที่มันไม่ต้องจ่ายเลยก็ได้ เข้าใจไหมคะ ดังนั้นถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะ อย่าลืมกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชเอมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ